ฝากกระทืบไลค์หน่อยนะ คลิปนี้นะ นานๆทีจารย์หมีจะเปิดเกม7บาปสักทีหนึ่งเปลี่ยนสีป่ะ <laughs> ไม่เปลี่ยน โอ้โห แต่ว่าเกรียนมอออกก่อนตัวลุงนี่คืออะไรครับเนี่ย จะมาป่ะ จะมาป่ะ Re:Zero The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ ในวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Re:Zero ทุยไม่ใช่ เกม7บาทนะ เราไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ หลายเดือนแล้วจาน ตอนนี้ subscribe 7บาปนี่คือหายหมดแล้ว <laughs> สงสัย unsub ไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่าวันเนี้ยเขามีตู้ collabo เข้ามาทุกคนของ7บาปมีตู้ collabo เข้ามา จานหมีไม่พลาดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่อวยส่วนตัวก็เลยมาเปิดกาชาในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากอาเจอีคิดหน้า ผมบอกเลยว่าอาเจเขานี่คือผมอวยจัดนะครับ figure นี่คือเต็มนะฮะซื้ออยู่ตัวเดียวนะครับอาเจเขานะในเรื่อง <laughs> โอเค ทุกคนนะ เราก็สวัสดีอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ เอาละฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะฮะหลังจากที่เราห่างหายกันไปสักพักเลยนะสักพักใหญ่ๆเลยทุกคนคือแบบรอจนแก่นะครับ ผ่านไปรู้สึกจะ100 ปีได้แล้วนะฮะจารย์หมีก็เพิ่งกลับมา cast วันนี้เราจะไปถลุงเพชรกับตู้ collabo Re:Zero ตู้นี้เลย นี่เนี่ยก็มีตัวละครใหม่เข้ามา 2 ตัวนะครับของ7บาป ก็คืออาเจอีคิดน่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวผู้นะฮะ
ご期待に添えるかどうか。
ซึ่งเราก็ไม่สนใจมันกับเอสเทรียนี่คือเราช่างแม่มนะฮะ เราสนใจเจอีคิดน่านะ นี่คือตัวอวยของจานหมีนะครับ เพราะว่าอาเจเขานี่คือเป็นสาวใหญ่ที่คือสเปคจาน มันไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ เราต้องมาอยากได้อยากโดนในคลิปนี้นะฮะ วันนี้คือเราจะเปิดทั้งหมดครึ่งการันตีแล้วกัน เพราะว่าผมเก็บเพชรได้เท่านี้ <laughs> ไม่ได้เติมนะฮะ นี่คือเก็บแบบเก็บมือเลย ก็เก็บได้ทั้งหมด 430 เพชรนะฮะ ก็เปิดได้ครึ่งการันตี 300 กับอีก 4 ตูมนะ ก็ทั้งหมด 14 ตูมนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จานหมีจะเกลือหรือเปล่า ถามว่าตัวอาเจเขาเนี่ยเก่งหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตาม7บาปมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ แต่ว่าเจเขาเข้าไง เราก็มาประเดิมสักหน่อยนะฮะ ไปเลิกงามยามดี
บอกตรงๆนะ
ก่อนเข้าเซิร์ฟเอเชียเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู rate กันนะครับว่าตู้นี้จานหมีจะเกลือไหมนะฮะ หลังจากที่เราไม่ได้เปิดมานานมากนะครับ กาชา7บาปนะ ไหนดู rate หน่อยสิ rate เท่าไหร่เนี่ย SSR อยู่ที่ 3% นะฮะ ก็มีอาเจนะครับ แล้วก็เอสเทรียนะ ตัวผู้นะ ซึ่งเราก็ช่างมันนะ แล้วก็มี Re:Zero ตัวเก่านะ ก็มีเอมิเลียนะครับ มีน้องเลมนะ น้องแรม เบียทิสในตำนานที่ใครหลายๆคนก็ <laughs> ไม่ได้อยากได้นะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็เป็นตัวแบบกี้ๆและนะครับเป็น gen เก่าและเป็น gen แรกสุดของเกมซึ่งถ้าคนไหนที่ได้มาเนี่ยเท่ากับเกลือ เราก็ขอให้มันไม่ออกแล้วกันนะครับทั้งไอ้ดัตเนี่ยตั้งแต่ดัตลงมาถึงป่าเนี่ย นะฮะ ส่วน Re:Zero เนี่ยผมอยากได้ทั้งหมดเลยเพราะว่า ID นี้ยังไม่ตันนะฮะ ulti ยังไม่ตันเกือบตันและบางตัวนะครับก็มาไม่พูดพร่ำทำเพลงจานหมีนะครับคนไหนที่เป็นสาวกเกม7บาปเนี่ยก็ฝากทุกคนเลยฝากกระทืบไลค์หน่อยนะคลิปนี้นะนานๆทีจานหมีจะเปิดเกม7บาปสักทีหนึ่งนะครับก็ฝากทุกคนกระทืบไลค์กันหน่อยนะแล้วถ้าผมได้ตัวไอคิดหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ คิดถึงกันไหมนะ PVP เนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ตัวมาจะรีวิวเลยนะแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งจานหมีก็จะหน้าจีนนะฮะเราจะไม่เกลือติดต่อกันใช่ไหมนะคลิปกาชาเนี่ยตั้งแต่ไอเกมที่แล้วแล้วนะครับไอเกมที่แล้วก็หน้าจีนไปแล้ว ผมหวังว่า7บาป เราจะไม่เกลือนะฮะเกมที่เรารักนะครับเราจะไม่เกลือใช่ไหมนะแย้ต้องให้ผมแล้วแหละมานะครับตูมแรก ไปครับผมตูมแรกนะฮะ30เพชร ยังไงจะได้เลยหรือเปล่าตัว Re:Zero เนี่ยไอ้อ้วนมาแล้วครับผมเราก็ชาร์จหนึ่งทีนะฮะ โดนต่อยหรือเปล่าไม่โดนต่อยวะทุกคนโอกาสมาชัวร์ผมว่ามาจริงแบกไปหนึ่งทีนะจะ full counter หรือเปล่าไม่น่าจะ full counter นะเพราะว่าไม่มีดาบไง แต่ต้องโดนที่หน้าแล้วแหละจังหวะเนี้ยไป ขอโดนที่หน้าหน่อยโอ้โหโดนที่หน้าโดนที่หน้าตัวเอง
ไอ้เหี้ยแค่
<laughs> GG ตุ่มแรกก็เกลือแดกนะฮะไม่เป็นไรยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีก13ตุ่มเยอะๆนะฮะไปครับผมตุ่มที่2นะฮะยังไงครับเฮ้ยรอบนี้ดาบลอสเวนว่ะทุกคนแปลงร่าง3เลยการันตี2ตัวขึ้นไปหรือเปล่า ทรงนี้ ผมว่าการันตี2ตัวขึ้นไปชัวร์แปลงร่าง3แต่ว่าทองฟ้ามืดนะทองฟ้ามืดก็ไปล้างไม่ค่อยดีแต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะได้ตัว Re:Zero เนี่ยค่อนข้างมีเหมือนกัน มาครับผมเป็นสี่ลุงแปลงร่าง3ดาบลอสเวนอย่างนี้ก็การันตี Re:Zero แล้วแหละทุกคนไหนดูซิว่าฟลูเคาต้าน่ะมาแรงขนาดไหนไม่ได้เจอหน้ากันนาน ไปฟลูเคาต้า นี่เต็มหน้าไปดิครับ มากี่ตัว ตัวเดียวอย่างนั้นน่ะเลย เป็นตัวสุดท้ายด้วยนะ ยังไงฮะ ยังไงครับวอร์มมือตุมที่2นี้คือจานหมีจะออกเลยหรือเปล่า Re:Zero นะขอเป็นเจได้ปะ เจต้องมาหาผมได้ปะผมขอไม่ขออะไรเยอะเลยผมขอแค่เจคนเดียวพอเนี่ย นะในโลกใบนี้ เจต้องมาหาผมแล้วแหละนะครับไปครับผมมหาเทพลูนเนี่ย เลิกงามยามดีหรือเปล่าเปลี่ยนสีไหม บันล่างชีเปลือยนะ ไม่เปลี่ยนสีเหรอถามจริงฟรีเซียยังจำชื่อได้อยู่นะ จานหมีไม่ได้เล่นนานก็ยังจำชื่อได้อยู่นะ อ่ะ ยังไงสิไทซูอีสปอร์ต เบ่งกล้ามโชว์ไปทีนึงนะ แล้วก็มหาเทพรูนมา2ตัวผมว่าโอกาส Re:Zero มาเนี่ยน่าจะมีนะ เพราะว่า ตัวดวงผมมาแล้วนะครับมหาเทพรูน เปลี่ยนสีป่ะ <laughs> ไม่เปลี่ยนโอ้โหแต่ว่าเกรียนมอออกก่อนตัวลุงนี่คืออะไรครับเนี่ย จะมาป่ะ จะมาป่ะ Re:Zero มันก็ Re:Zero นะ แต่มันคือตัวผู้ไง <laughs> แอสเทรียในตำนานไงแอสเทรียในตำนาน โอ้โหถามว่าอยากได้ไหมมันก็ มันก็เล่นได้แหละรู้สึกว่าตัวนี้เป็น skill เดียวกับป่าป่ะ skill แรกอะใช่ไหมนะฮะหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับช่างมาแล้วกันน่าจะ skill เดียวกับป่านะ แต่ก็เกลือตูมที่3ไปครับผมตูมที่3ยังไงเฮ้ยดาบลอสเวนอีกแล้วอะทุกคน
What?
กระพริบตาด้วยนะฮะแปลงร่าง2ออร่าม่วงอย่างนี้ก็โอกาสมาอีกแล้วหรือเปล่า ดาบลอสเวนมันการันตี Re:Zero ป่ะอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วว่ามันการันตีหน้าตู้หรือเปล่าไงแต่ก็ไปก็ผมโอ้โหสีลุงด้วยฟลูเคาต้าอีกทีหนึ่งดิฟลูเคาต้าโชว์หน่อยดิโดนที่หน้าปีศาจอ้วนๆเนี่ย ไปฟลูเคาต้า นี่แล้ว ไม่ได้เจอหน้ากันนานก็หน้าไหม้ไปดิครับ ตัวสุดท้ายอีกแล้วเลยแต่ว่า SR รอบนี้ออกเยอะเหมือนกันนะโอกาสเปลี่ยนสีมี โกเทอร์นะเป็นโกเทอร์ SR ด้วยนะ ลูนมาแล้วเกรียนมอ SR ไทซู เฮนเดริกเซน SR โอเคไปอันนี้จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว <laughs> คือไม่เคยจำชื่อแม่มได้สักทีนะตั้งแต่ตอนเล่นกับตอนที่เลิกไปแล้ว ฮาวเซอร์ มาครับผมอาริโอนี่นะ มาป่ะ มาป่ะไทซูหัวล้อโชว์หนึ่งทีก่อน SSR มาครับผมมามาส แล้วก็ ขอตัวใหม่ โอ้โหสุดยอด สุดยอดนะครับผมเป็นไง SSR มาตั้งแต่3ตูมนะฮะ3ตูม2ตัวนี่คืออะไรกันครับเนี่ยจานหมี
ฝันชัด
ผมว่าวันนี้ดวงผมมาจริงนะฮะ7บาปนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเย้เรียบร้อยตัวอวยผมชอบเจมากนะก็หวังว่าเจเขาจะออกไม่ต่ำกว่า1ตัวนะในคลิปนี้ เรียบร้อยวู้อย่างชอบนะครับ มาจริงนะฮะ แล้วรู้สึกว่าแพทเนี่ยเขาแจกอาวุธเทพด้วยนะเป็นของครับในเกม7บาปมันจะมีอาวุธเทพมานะเป็นตัวที่เสริม option ให้กับตัวละครนะซึ่งเขาแจกฟรีด้วยนะเราก็ไป craft กันได้นะเรียบร้อย ไปตุ่มที่4ขอมาอีกตัวหนึ่งได้ป้าหมูฮอกเหรอ ผมว่าเกิดอุ้ยแปลงร่าง แปลงร่างนะ จะมาเปล่านี่ไงแปลงร่างโชว์1 step แต่ว่าเป็นหมู่ฮอกนะครับโอกาสที่เมลิโอดัสจะมาเนี่ยมันก็มีขอให้ลุ้นว่าเป็น SR แล้วกันเพราะว่าถ้าเป็น SSR เนี่ยเราจะไม่คุยกับนายแย้นายทำให้เราผิดหวังไปลุง ทะลุที่หน้าโดนที่หน้าหรือเปล่าไม่โดนนะเสมอกี่ตัว มากี่ตัว โอเคตัวที่3นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นเมลิโอดัสแดงหรือเปล่า <laughs> เป็นดัตมานแดงหรือเปล่านะ ยังไงซิ นี่ตัวที่2นะฮะ มา2ตัวไซมอนมา2ตัวอย่างนี้ SSR ขอหน่อย ได้หรือเปล่าโอ้โห
Come on, man.
บันเขียวด้วยนะบันเขียวนี่คือสมัยพระเจ้าเหานะ meta สายดูดเลือด e-sport นี่ไงแล้วเป็น SR เป็นดัตจริงด้วยนะ โอเคตูมที่4ก็คุยกันได้ไปครับผมตูมที่5ตูมที่5เราก็ยังขอ SSR อยู่ได้ปะ ยังขอ SSR อยู่ได้ไหมฮะไม่แปลงร่างด้วยหมูฮอกมาอย่างงี้ไม่โดนต่อยด้วยไม่โดนต่อยด้วยแบกโชว์หนึ่งทีดัตบอกว่าก็มาดิครับ
จัดมาดิ
ยิงมา อยากโดนที่หน้าหรือเปล่ามา อยากโดนที่หน้าหรือเปล่าไอ้อ้วนนะ เป็น SR นะการันตีขึ้นไป โดน โดนจริงโดนที่หน้าดัตนี่แหละอยากโดนที่หน้าหรือเปล่าไอ้อ้วนนะ <laughs> เกลือมาตูมที่5นะครับแต่เราถือว่ายังไม่เกลือนะฮะนี่ผ่านไป5ตูมได้ SR มาอย่างน้อยเนี่ย 3-4 ตัวได้นะในตูมนี้นะไปครับผมตูมที่6นะมาตูมที่6มีหมู่ฮอกอีกแล้วไงท้องฟ้ามืดแปลงร่าง2ดาบหักอย่างนี้ผมว่าดวงไม่ค่อยดีและโดนต่อยชัวร์ skip ดิ นี่ไงเจ้าของหมู่ฮอกเมลิโอดัสฟ้านะฮะ SR ไปผมตูมที่7นะฮะ ยังไงมาตัวเดียวโดดๆอย่างนี้ดาบเหล็กแล้วก็ท้องฟ้ามืดแปลงร่าง2ปีศาจไม่กระพริบตาด้วยยังไงครับผมไม่โดนต่อยนะฮะโอกาสมาผมว่าโอกาสมาเหมือนกันต้องมาดูกันว่าตอนดึงเลยเป็นสีลุงหรือเปล่ามาฮะเฮ้ยโอ้โหสีทอง สีทองก็โดนที่หน้าหน่อยดิเสมอนะฮะเป็น SR ไหม เป็น SR SR ตัวแรกแหละ เปลี่ยนสีป่ะโอ้โหไม่เปลี่ยน <laughs> เฮ้ยกวักมือเรียกใครวะ skip เลยจังหวะนี้เรียบร้อย ก็เกลือไปครับผมตูมที่8นะฮะ มาตูมที่8ผมว่านะ เกลือชัวร์ โอเค เห็นแววมาแต่ไกลเลย เกลือนะไปตูมที่9มาครับผมมีหมู่ฮอกอีกแล้วเลย มีหมู่ฮอกอีกแล้วเลยดาบหักซะด้วย ท้องฟ้ามืดไงโอ้โห <laughs> โดนต่อยปิวเลยเจ้าของหมูฮอกอลิซาเบธ <laughs> อย่างชอบมาตูมที่10นะฮะการันตี SSR นะแต่ก่อนที่จะการันตีเนี่ยขอ1ตัวก่อนได้ไหม Re:Zero เนี่ยขอเจอีคิดหน้าอีกได้ปะอีกสักตัวหนึ่งขำๆไงนายแย้ไปผมตูมที่10ขอหน่อยเฮ้ยลุกช้าว่ะลุกช้าเกี่ยวปะเฮ้ยไม่มีป่า <laughs> นึกว่ามีป่าเมื่อกี้ลุ้นอยู่นะป่ามันจะออกมาตอนท้องฟ้าสว่างไง ไม่มีพระอาทิตย์นะโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับยังแบกได้อยู่ท้องฟ้าสว่างไง อย่าเพิ่งนับศพจานหมีถ้าท้องฟ้าสว่าง
ก็พูดกันไปเรื่อย
เฮ้ยโอ้โหสีฟ้า สีฟ้าอ่อยเลยอะเสมอด้วย มาป่ะ การันตี SR ขึ้นไปแล้วตัวที่2กับตัวที่4อย่างชอบผมว่าทรงนี้ทรงเกลือป่ะเนี่ยเปลี่ยนสีป่ะโอ้โหไม่เปลี่ยนสีด้วยเดียเน่ มามัสแล้วก็ตัวที่4เปลี่ยนสีป่ะ เปลี่ยนสีหน่อยโอ้โหไม่เปลี่ยนสี อย่างชอบ <laughs> ตั้งแต่3ตูมผ่านไปนี่เงียบกิ๊บเลยนะแย่นะ อย่าให้จานหมีได้ใจว่ะนะออกมาบ้างนะครับเราจะรีวิวเนี่ยเพื่อนนะการันตีไหนดู rate สิการันตีอยู่ที่เท่าไหร่นะการันตีอยู่ที่ 16.6673% นะคือมันแบบมันเกินแบบเกือบครึ่งอะทุกคนมันเกือบครึ่งแล้วอะครับ2ตัวรวมกันอะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะมันต้องออกแล้วแหละแล้วก็ Re:Zero 6% ใช่ไหมตัวอื่น 6% โอเคมา SSR การันตีขอเป็นตัว Re:Zero ได้ปะเราขอ Re:Zero ไปผม
โหยหา ความรักความเมตตา
โกเทอร์ <laughs> โกเทอร์เพื่อนผม ไอโกเทอร์นี่ตั้งแต่ผมเล่นเนี่ยออกมาไม่ต่ำกว่า100ตัวได้ตอนนี้คือ ulti แบบทะลุล้าน ตูมที่11ไปฮะ ยังไงตูมที่11โอ้โหโอ้โหป่าไม่มาเครียดเลยเริ่มเครียดแล้วเริ่มเกลือ เฮ้ยผมไม่โดนต่อยนะยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะจานนะไม่โดนต่อยนะ ดัดกำแขนต้องตึงหน่อยนะเพื่อนต้องยกกลับไปได้หน่อย มา สะท้อนโชว์หน่อย โดนที่หน้าโชว์หน่อยเป็นสีทองด้วยอย่างนี้ก็โดนที่หน้าเลยเฮ้ยโอ้โหเสมอว่ะ SR มาเหมือนกันนะเสมอเนี่ย ไม่หมาปะเนี่ย เงียบ เงียบการันตี SR skip ดิ โอ้ SR เป็นล้านนะครับ SSR ไม่ออกเลยเลยตั้งแต่3ตูมผ่านไปนี่เงียบกิ๊บเลยเลยมาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังได้นะยังมีต่อตูมที่12ไปฮะอย่าเพิ่งนับศพจานหมีถ้ามันยังไม่เกลือ แปลงร่าง2โชว์1ทีดาบหักอย่างนี้ก็ยังไงไม่โดนต่อยไงนี่ดูกล้ามของดัดได้ดูกล้ามโคตรหนาสะท้อนกลับไปได้โชว์หน่อยดิเพื่อนไปเลยฟลูเคาต้าไง มา เสมออีกแล้วเสมอเก่ง จานหมีเสมอเก่ง โอ้โหและสีทองเก่งสคริปต์โชว์เลย ลุงเคนไงตูมที่13ไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้โอ้ยเอาว่ะมันยังไม่จบมันยังไม่จบยังมีต่อสคริปต์แดงแปลงร่างสามสะท้อนกลับไปได้ด้วยดาวตกมาเมื่อกี้ตรงหัวปีศาจไง ควงดาบเล่นโชว์หนึ่งทีนะครับแล้วก็ฟูรูเคาต้าไหม ฟูรูเคาต้าไหมเพื่อนขอโดนที่หน้าหน่อย ผมว่าโอกาสที่จะมา2ตัวอย่างต่ำเนี่ยน่าจะมีสูงนะตูมนี้ ไปขอโดนที่หน้าหน่อย นั่นแหละนี่นะ โดนที่หน้าร้องอดโวยไปสิครับ มา2ตัว นั่นเลยฮะ2ตัวจริงๆตัวแรกเปลี่ยนสีป่ะ <laughs> เน็ตมาบอกว่าจาหมีอย่าโลภ ตัวที่2ตัวที่3ไทซูเนี่ยฮะตัวที่4ทวีโกนตัวที่5อาริโอนี่นะตัวที่6ตัวนี้ป่ะลืมนับด้วยเมื่อกี้ว่าตัวที่เท่าไหร่นะอาเธอร์ เดียนเน่นะ SR ตัวนี้แหละใช่ป่ะโอเคตัวแรกยังไงเอมิเลียเนือวิกตอรี่ไง วิกตอรี่ไงครับผม แต่ว่า ผมอยากได้อาเจอีกตัวหนึ่งอะได้ป่ะเน็ตมาเบิลได้ป่ะแย่ผมขอเถอะนะ SSR ตัวที่2อีคิดนะ
Good morning.
อีคิดหน้าตัวเตี้ยลงนะเนี่ย <laughs> เบียทิสแล้วคือเป็นเบียทิสตัวใหม่ด้วยไงประเด็น <laughs> มันเป็นตัวใหม่ของ ID ผมไง เดี๋ยวดูนะทุกคนมันเป็นตัวใหม่ของ ID ผมถามว่าเล่นหาที่ลงให้น้องได้ไหมก็ไม่แต่อย่างน้อยเราก็ได้ตัว collabo ครบเลยทั้งเท่าไหร่นะ6ตัวป่ะ6ตัวครบเลยนะอย่างน้อยเราก็ได้ครบนะแต่ ulti ไม่มา <laughs> ulti หนึ่งไปตุมสุดท้ายนะฮะอย่าเพิ่งนับศพถ้าไอคิดหน้ายังไม่ออกไปครับผมตุมที่14หมู่ฮอกเอ้ยดาบลอสเวนมาแปลงร่างมาไม่แปลงร่างแปลงร่าง2เลย มาครับผมสะท้อนโชว์ไม่สะท้อนไงแต่อย่างน้อยก็ฟลูเคาต้าได้อยู่นะฮะมาครับผมฟลูเคาต้าตอนนี้คือออกเยอะจัดๆจะออกครบ6ตัวเลยปะเนี่ย ไปครับผมฟลูเคาต้า ขอหน่อย ขอเจ๊หน่อยเย้ฟลู เคาต้านี่นะ โดนไปดิครับ กี่ตัว อ่าฮะ SR เยอะอยู่นะลุ้นเปลี่ยนสีนะแล้วก็ SR ตัวเดียวนะตัวแรกทวีโก้นไปลุงตู่นะ <laughs> พูดเต็มปากเต็มคำ มาครับผมตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยเมื่อกี้ไทสู้ นี่แหละมาครับผม คิงโคลาโบไม่ใช่โอ้โหเกลือปะ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้คิงมาย่อย คิงฟ้าตัวฟรีด้วยนะตามในเรื่องมันจะแจกไงเรียบร้อยเพชรหมด อ่ะประมาณนี้นะครับโอเคนะก็เปิดไปทั้งหมด14ตูม ได้ตัวใหม่มาถึง3นะฮะน้องเบียทิส แล้วก็นี่เลยนะตัวผู้แล้วก็นี่เป็นอีคิดหน้านะฮะดูเจเขาดิโอ้โหแบบอย่างงามอ่ะทุกคน นะครับงามจัดไหนเรา craft อาวุธเทพเลยนะไหนๆเขาก็แจกและเกมมันแจกไง craft โชว์เลยครับผมนี่ไง เรา craft โชว์เลยนะโอ เค มา สมุด e-sport นี่ไง แม่มดแห่ง7บาปนะเพราะว่าใน Re:Zero ก็มี7บาปเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน7บาปแม่มดตัวนี้อีคิดหน้าโอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็ไม่เกลือนะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอติดตามคลิปรีวิวตัวนี้ได้เลยนะ ผมจะไปเบิ่มๆให้ดูนะไปถล่ม PP ให้ดูนะครับถึงผมจะไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วก็เถอะนะถึงแบบอีกฝ่ายจะแบบ มีเวล100กันทั้งทีมแล้วก็เถอะนะเดี๋ยวผมจะเวล90เนี่ยไปตบเกียนนะฮะถ้าของ craft ยังไม่ได้นะแต่ถ้าของ craft มันพอผมก็จะ craft ให้จนถึงเวล100เลยนะอาเจเขานี่ตัวอวยมากนะตัวอื่นไม่ร้อยแต่ว่าอาเจต้องร้อยนะครับตอนรีวิวโอเคทุกคน ก็ขอตัวไปปั้นเจเขาก่อนนะคนไหนที่ชอบเกม7บาทหรือว่ายังเหลือรอดอยู่เนี่ยก็ฝากทุกคนเลยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้ากับเกม7บาทสวัสดีผม